มาวันนี้พี่น้องเก็บเห็ด เก็บเห็ดปวกยามมื้อคืน ออกมากรีดยางบ่ได้กรีดฝนตก ต้นยางเปียกก็เลยมาเห็นเห็ด เห็ดปวกกิก ก็สิบ่งามปานใดดอกถูกฝน ว่านก็เลาะเบิ่งอยู่แต่ว่าบ่ บ่เห็น มายามมื้อคืนช่วงนี้ก็ประมาณตีสี่ ถูกฝนมันก็เลยอยาก อยากเฒ่า ฝนซุมหนึ่ง บ่ได้ฟ้าวพี่น้องอยู่ในสวนยางเจ้าของ กำลังเงื่องใบตองออกก็มี ชุดแรก ชุดแรกของปี ทางอื่นเขาเจ้าได้กินแต่โดนแล้ว อยู่นี่ ว่าตั้งแต่สิออก คุณทางหลังแก้วซุมหนึ่ง จุหนึ่ง เห็ดปวกจิกมันก็สิบ่
ดอกบ่ใหญ่
ใหญ่ปานใดเนาะมันบ่คือเห็ดปวกกะหยวก แต่ว่าก็โอเคอยู่ขายาวๆ ถ้าบ่ถูกฝนนี่โอ้ย งามคักนี่นี่แข็ง ฝนก็ตกได้ตกดีเอ้อตีใบตองออก ว่านได้แกงหนึ่งแซ่บอยู่เอาไปแกง แกงส้มๆใส่ผักติ๋ว เห็ดปวกฮอดยามเห็ดปวกหยวกออกก็ออกแถวๆเดียวกันนี่ล่ะ เออก็ได้หลายเติบแล้ว ว่านก็มาเลาะอยู่ดิบ่เห็น ออกใหญ่เป็นแถวเป็นแถวไปแล้วเด้พี่น้อง คล้องไปเลย อยู่ใต้ใบตองบ่หมู่บ้านนี่เห็น ใต้ใบยาง อืมนี่อยู่ข้างในพุ่น ไปตองเงื่องพี่เบิ่งพี่น้อง เก็บยามมื้อคืนสิเห็น เห็นดีกว่ายามมื้อเว็น ว่าสาดไฟไปนี่สิมันสิขาวจันพานโลด
ถ้าชอบแสงไฟ
สะท้อนแสง
ก็มือเสีย อ่ามันมีอีหยัง
เบิ่งใบตอง
อืม หลุด
ขนาดอันมีอันขนาดมันอยู่นำอันขนาดอยู่ใต้ใบตอง ใต้ใบตองก็คือ ใบยางก็คือเก่าแล้วเพราะว่าฝน ฝนตกก็ซุ่ม
ไปไป
ซุ่มหนึ่ง เห็นบ่ ขาวๆจันพานนี่แม่นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ยุงก็หลาย เก็บแบบเพลินๆไปเลยพี่น้อง ถ้ายังเป็นจูมอยู่นี่ใส่ มีดจิ้มเอาก็สิ สิได้งาม อันนี้ดอกบานแล้ว